วันนี้หวานจะมาพูดถึงครีมที่หวานใช้ในตอนเช้าให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ คือ ปกติแล้วเนี่ยสามารถใช้ในตอนคืนได้นะ แต่หวานมีครีมกลางคืนแล้วก็เลยเลือกใช้ตัวนี้เป็นแค่ครีมทาบำรุงผิวในตอนเช้านะคะ มันคือ Curel Moisture Face Cream อ่านชื่อถูกไม่ถูกไม่รู้นะคะ แต่ว่ามันคือหน้าตาประมาณนี้ อ่ะ ดูกัน แต่ว่าอยากจะบอกก่อนว่า อันเนี้ยเป็นครีมที่ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ ไม่ได้แบบมีส่วนช่วยที่ทำให้รักษาสิวหรือรอยสิวแต่อย่างใดนะ ซึ่งหวานน่ะเชื่อว่าการที่ผิวของเราชุ่มชื้นนะคะ มันจะทำให้ผิวของเราแข็งแรงขึ้น ทำให้ผิวของเราสมดุลขึ้นค่ะ เวลาเราเป็นสิวหรือเป็นอะไรเนี่ย มันเกิดจากการที่ผิวของเราขาดความสมดุลค่ะ มันเกิน แห้งเกิน ซึ่งอาการมันเกินเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่ผิวขาดน้ำก็ได้นะคะ ซึ่งมันก็คือการแห้งขาดน้ำนั่นแหละนะ ก็เลยจะต้องเติมมอยเจอไรเซอร์ให้กับผิวอยู่เสมอ คนผิวมันผิวแห้งยังไงก็ต้องเติมมอยเจอไรเซอร์ให้กับผิวนะคะ เดี๋ยวจะทาไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยแล้วกันเนาะ ก็เนื้อครีมก็จะประมาณนี้มีความเข้มข้นมากๆ สีขาวๆ ไม่มีกลิ่นนะคะ ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะ เนี่ยให้ดูว่ามันแบบเนื้อบางเบามากๆ ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งผิวมันผิวแห้งเลยค่ะ แต่ไม่ว่าจะใช้ครีมอะไรนะคะ หวานอยากให้ทุกคน test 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 ก่อนนะคะ คือหวานไม่สามารถบอกได้นะคะ ว่าใช้แล้วจะแพ้ไม่แพ้ เพราะว่าผิวแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ถึงแม้เขาจะบอกว่า ผิวแพ้ง่ายใช้ได้อะไรเงี้ย ซึ่ง ถึงแม้จะมีวิจัยอะ่ะ คือหวานคิดว่าเขาก็ไม่ได้ทดลองกับคนเป็นล้านล้านคนไหมอะ่ะ เออ ทั้งโลกนี้มีกี่ล้านคนถูกไหม เขาไม่สามารถทดลองกับผิวคนได้แบบ ละเอียดขนาดนั้นนะคะ คือเขาก็เอากลุ่มตัวอย่างมาประมาณนึงอะ เนาะ ซึ่งผิวแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้ว มันไม่มีทางเหมือนกันแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้น test ก่อนนะคะ เราต้อง test ก่อนนะคะ เพราะว่าผิวหน้าของเราเราต้อง test นะ ก็วิธีการ test ก็ทดลองบริเวณกรามก็ได้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าใช้ไปสัก สองสาม วันแล้วเกิดผื่นแพ้ขึ้นนะคะ ก็หยุดใช้นะ ถ้าเกิดเป็นหนักก็หาคุณหมอทันทีนะคะ ซึ่งปกติหวานนะไม่ค่อย test ตามท้องแขนหรอกค่ะ เพราะว่าท้องแขนมันไม่เคยเกิดสิวอะถูกไหม เวลาหวานแพ้อะไรมันก็จะขึ้นที่หน้าอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาหวาน test หวานก็จะ test ที่แบบบริเวณหน้า แต่ว่าเอาแบบหลบๆหน่อยให้เราสามารถแบบปกปิดได้เวลาเราแพ้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เช่นกันนะคะ ใครที่แบบซื้อมาก็ test ก่อนทุกครั้งแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวหวานปักพิกัดเจ้านี้ตัวนี้เอาไว้ให้ที่หน้าโปรไฟล์ไปดูกันได้นะคะ วันนี้ไปเลยค่ะ บ๊ายบาย